สำหรับภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 69 ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แต่จะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ส่วนภาคใต้จะมีฝนน้อย ส่วนมากทางตอนล่างของภาค เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่างจะมีกำลังอ่อนลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 10 มกราคม 69 ส่วนในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 69 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะ อัปเดตฝนฟ้าอากาศทีละภาคกันเลยนะ ภาคเหนือ 10 มกราคม 69 จะมีอากาศหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส สูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 2-9 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 11-14 มกราคม 69 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส ต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 11-16 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 27-32 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-11 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 มกราคม 69 จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 27-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-8 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 11-14 มกราคม 69 ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดอยู่ที่ 10-18 องศาสูงสุดอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางในช่วงวันที่ 10 มกราคม 69 จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 30-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 69 จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและจะมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ 15-21 องศาสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออก 10 มกราคม 69 จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ 14-22 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 27-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 69 จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและจะมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ 16-25 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 28-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ในช่วงวันที่ 8-10 มกราคม 69 ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 69 ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-25 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตก 10 มกราคม 69 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ถึงร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 69 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่เน้นทางตอนล่างของภาคค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ปิดท้ายกันด้วยกรุงเทพและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 10 มกราคม 2569 จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 69 จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาบางพื้นที่ โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแลสุขภาพทั่วไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงค่ะ ชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะ คลิปนี้แอดมินขอตัวไปแล้ว ขอบพระคุณมากๆที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ